ห้าสาเหตุที่ทำให้ภรรยานอกใจสามี การที่วันนี้ภรรยาของคุณคุณจับได้ว่าเขาเนี่ยนอกใจหรือเผลอไปนอกกายแล้วค่ะ มันมีสาเหตุและเหตุผลเสมอ ซึ่งเจ้าตัวเองที่เขาไปนอกใจ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดสิ่งนี้กับตัวเขา เขาก็สับสนเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้องมีพฤติกรรมที่ไปหาคนคุย ไปนอกกายหรือไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นที่ไม่ใช่สามีของเขาเองค่ะหนึ่งนะคะ สิ่งที่ไปกระตุ้นเราที่ทำให้เขาเกิดความเบื่อ สามีที่ปล่อยปละละเลย ไม่ดูแลตัวเองค่ะ ปล่อยกินตัว ไม่ดูแลบุคลิกภาพ เสื้อผ้า ทรงผม การแต่งกาย สิ่งนี้มันคือการไปสั่งสมองให้ภรรยาเนี่ยเกิดความเบื่อหน่าย เมื่อสมองถูกกระตุ้นให้เกิดความเบื่อซ้ำๆรวมทั้งผู้ชายที่ไม่ได้ดูแลกายภาพของตัวเองเนี่ยมันก็เป็นการไปสั่งสมองตัวเขาเองอะค่ะว่าเขาเนี่ยก็เกิดความเบื่อในตัวเองด้วยเช่นกัน มันจึงลุกลามไปจนถึงการสานสัมพันธ์ทางกาย ซึ่งทำให้แต่ละฝ่ายก็เกิดความเบื่อหน่ายซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้ค่ะมันไปสะสมทำให้ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเกิดความรู้สึกที่อยากจะไปหาเพศตรงข้ามที่มีการดูแลตัวเอง และมีกลิ่นหอมๆซึ่งตรงนี้ค่ะมันก็จะเบนความสนใจของผู้หญิงอะไปได้ง่ายมาก ถ้าผู้หญิงคนนั้นมีการดูแลตัวเองอยู่ด้วยแล้วก็มีสังคมภายนอกด้วยเนี่ยก็จะทำให้เกิดการสานสัมพันธ์ไปได้ง่ายมาก อย่างที่สองนะคะนั่นก็คือประโยชน์กับสิ่งที่ฝ่ายสามีให้กับภรรยามีน้อยมาก เช่นการที่ฝ่ายสามีมีสิ่งที่พึ่งพาภรรยามากกว่า หรือสามีให้ผลประโยชน์กับภรรยาน้อยกว่า สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ประกอบร่างเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่ทำให้ภรรยารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมีสามีก็ได้ เขาเบื่อสามีและก็อยากจะไปหาคนที่ให้ความรู้สึกดีกับเขาค่ะ เพราะการที่สามียังคงให้ประโยชน์ แล้วก็ให้คุณค่าให้การชื่นชมต่อภรรยาอยู่ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งมัดใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ภรรยารู้สึกว่าตัวเองยังมีค่ามีประโยชน์ต่อสามี อย่างที่สามนะคะก็คือสามีที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับภรรยา ปล่อยให้ภรรยาค่ะไปไหนมาไหนคนเดียว หรือการที่ไม่ได้ไปมีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวของภรรยา รวมทั้งไม่ได้ให้บริบทของการสัมผัสทางกาย บริบทของการมีเพศสัมพันธ์เกิดขึ้น สิ่งตรงนี้มันจะทำให้เกิดความห่างเหินทำให้ภรรยารู้สึกว่าเขาขาดหายความรัก ต้องนอนอยู่คนเดียว แล้วก็เผชิญชีวิตอยู่คนเดียวเพียงลำพัง สิ่งนี้ก็จะทำให้ภรรยาที่มีสภาวะจิตใจอ่อนแอ มักจะไปนอกใจและนอกกายได้ง่าย อย่างที่ห้าสามีที่เป็นคนที่ใจร้อนขี้หงุดหงิดแล้วก็เป็นนักพูดมากกว่า สิ่งนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้ภรรยารู้สึกว่าอยากจะไปหาคนคุยคนอื่น เพราะว่าสามีเอาแต่บ่นแล้วก็ไม่รับฟังเขา ก็จะทำให้ภรรยาเนี่ยเกิดการนอกใจได้ง่ายมากเช่นกันจากบริบทแบบนี้นะคะ เพราะการที่สามีมักจะมีคำบ่นหรือมีพฤติกรรมด้านลบ มันก็คือการไปกระตุ้นผลักส่งให้ภรรยาเนี่ยอยากจะไปหาคนที่รู้สึกสบายใจ คนที่เป็นเพื่อนคุย หรือคนที่ มีสภาวะของการเป็นที่รับฟังมากกว่า เพราะโดยปกติแล้วธรรมชาติของผู้หญิงสมองของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นนักพูด ยิ่งถ้าเครียดมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งพูดมากเท่านั้น และการที่วันนี้สามีเป็นนักพูดมากกว่า โดยเฉพาะเป็นคำพูดเชิง negative ติบ่นหรือว่าเอาเรื่องลบๆมาพูดภายในบ้าน ก็จะเป็นแรงผลักที่ทำให้ภรรยาอยากที่จะไปหาพื้นที่นอกบ้านที่ทำให้เกิดความรู้สึกสบายใจ ซึ่งทั้งห้าอย่างนี้จะเป็นสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดการนอกใจได้ง่ายมาก ถ้าผู้หญิงคนนั้นมีสภาวะของ self-esteem ต่ำไม่มีจุดยืนของตัวเอง และมีสิ่งที่ต้องพึ่งพาสามีเช่นรายได้ หรือว่าการแบ่งรับแบ่งประโยชน์ต่างๆ สิ่งนี้ก็จะทำให้ภรรยาคนนั้นเนี่ยเกิดความอ่อนแอทางด้านจิตใจ ก็จะไปหาคนคุยหรือไปสานสัมพันธ์อะไรแบบนี้ได้ง่ายมากๆ และภรรยาอีกแบบหนึ่งก็คือภรรยาที่มีรายได้ของตัวเอง มีสังคมและรู้จักคุณค่าของตัวเอง เขาจะเดินมาบอกลาคุณค่ะว่าเขาไม่พอใจกับสถานะหรือมาตรฐานการใช้ชีวิตคู่แบบนี้ เขาก็จะยุติค่ะ แล้วเดินจากลามาเลย เพื่อให้เขาไปเจอสังคมใหม่ๆ และมีบทบาทมากกว่าภรรยาที่ไม่มีความสุขภายในบ้าน ถ้าวันนี้นะคะคุณเป็นผู้ชายที่เกิดสภาวะของแฟนของคุณเกิดการนอกใจหรือนอกกายเนี่ยให้มาสังเกตทั้งห้าข้อนี้ค่ะว่าคุณมีพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งหมดที่ทำให้ผู้หญิงเกิดการนอกใจหรือเปล่า ซึ่งสิ่งนี้สามารถที่จะบล็อกได้ และถ้าปัญหามันบานปลายไปแล้ว คุณจำเป็นที่จะต้องแก้ไขสิ่งนี้จากตัวคุณที่เป็นต้นเหตุ เกิดการที่ไปเป็นแรงผลักส่งเนี่ยให้เขาอยากนอกใจกับคุณ ปัญหาทุกอย่างสามารถแก้ได้ขอแค่ตัวเราให้เปิดใจ และพร้อมที่จะแก้ไขเพื่อให้กลายเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ